เตือนภัยกับไซเบอร์ ตอนที่หนึ่งภัยจากการช้อปปิ้งออนไลน์ หลอกขายของออนไลน์ เรื่องที่พบบ่อย ไม่ได้รับสินค้าได้รับสินค้าไม่ตรงกับที่สั่งซื้อหรือไม่ตรงปก ได้รับสินค้าไม่มีคุณภาพ วิธีการของคนร้ายเลยครับ คนร้ายมักจะสร้างความน่าเชื่อถือ และการการันตีปลอมๆในช่วงแรกเพื่อล่อให้เหยื่อตายใจว่า ร้านนี้ขายสินค้าจริง เมื่อมีคนหลงเชื่อและมียอดสั่งซื้อจนถึงจำนวนที่คนร้ายต้องการแล้ว ก็จะปิดช่องทางติดต่อและเชิญเงินหนีไป วิธีการสังเกต สินค้าที่ขายมักจะมีราคาที่ถูกกว่าร้านอื่น บัญชีที่ใช้โอนมักจะไม่ใช่บัญชีของทางร้าน แต่เป็นชื่อของบุคคลทั่วไป หรือที่เรียกกันว่าบัญชีม้านั่นเอง วิธีการป้องกัน ซื้อสินค้าจากแหล่งขายสินค้าที่เรารู้จักและซื้อขายกันมานาน ซื้อจากแอปขายสินค้าที่การันตีการคืนเงิน หรือส่งสินค้าคืนนั่นเอง วิธีการตรวจสอบง่ายๆ ไปที่เว็บไซต์ ฉลาดโอน ดอท คอม ในเว็บไซต์นี้ยังสามารถกรอกขอความช่วยเหลือ หรือให้บริการด้านต่างๆ เกี่ยวกับข้อมูลการโอนเงินซื้อขายทางออนไลน์ได้อีกด้วย อย่าลืมเช็คให้ชัวร์อย่ามัวเกรงใจหมู่มิตรอ๋อมิจฉาชีพนั่นเอง ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ตำรวจภูธรภาคสอง โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ